ไทยเดินแต่ยางเหรอ
ยางรถไฟนี่รถไฟนี่ บัดเดงวนนี่
ย่างกรอยวันนี่เด้อ ไทย เทนะทุกคนนี่
ยางปีอยู่โมโห
อืม
สามปีแล้ว เอามา
เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย ว่ามันเป็นยังไง สวัสดีนะครับ เออเดี๋ยวไปอยู่กับช่างเจหน่อย นี่ต้องถอยเข้านะ ก็รถเข้าไม่ได้แล้วครับ ถ้าเข้าเนี่ยก็อยู่ในนี่แหละ <laughs> อ่ะขึ้นรถไป ทางนี้เละตุ้มเปะมาแล้ว แต่ต้นกระถินนรงค์นะฮะ อู้ อู้ เข้าไปอย่างลึกเลย <laughs> มีแต่น้ำเลยนะ พอแต่ไปติดอยู่ข้างในเลย เดี๋ยวเอาเอาเที่ยวสุดท้ายครับ เมื่อกี้ก็ติดนะมาไม่ทันครับ ก็จะใช้รอกดึงนะเมื่อกี้ติดทางนี่พอจะติดอยู่ เกือบเต็มแล้วครับทางเจบอกว่าใส่แม่งจงยันยางนี่ติดดินเลย ดูมันเริ่มเบนแล้วหนักอยู่นะ เยอะมากแล้วครับ ใส่ให้ลันเตานะ นี่โชเฟอร์ครับ นั่งรอเลยมันเด้งมารู้แล้วว่าร้อนไม่ร้อน เนาะ วันนี้นี่ จัดหนักจัดเต็มมันเคยครับ ต้องใส่เยอะไปก่อนนะ รถนี้รถแรงอยู่แล้วครับ บางคนถามว่านี่คันซียังไงนะ รถกระบะหรือเปล่า ช่างเจจะเสริมนะ เสริมคันซีนะไม่งั้นไม่อยู่แล้วครับไม่ไหวเบี้ยวแน่นอนนี่ เอาเหล็กเสริมนะ ตรงจุดไหนก็เสริมข้างบนข้างล่างนะครับตรงรอยตรงนี้นะ รถรถคันนี้จะต่อคันซีให้มันยาวนะ คันซีปกติก็ไม่ยาวเท่านี้เลยครับนี่ ช่างเจจะเสริมคันซีให้มันยาวอีกนะฮะ แต่รถกระบะ น่าจะถึงตรงนี้แล้วครับนี่ เลยตรงนี้นิดหนึ่งแต่อันนี้จะเสริมคันซีมาข้างหลังนะ แล้วจะดามครั้งนี้ครับ นี่ บนล่างเลยนะดามตรงนี้ ช่างเจจะเชื่อมเองดามเลย นี่ครับมองเห็นไหมครับ เพื่อให้มันทุกได้เยอะนะครับไม่งั้น ไม่ได้นะครับ ขนไม่ได้เยอะแน่นอน เพลาก็เป็นเพลาบรรทุกแล้ว ฝนก็กำลังตกปล่อยๆนะ ใส่หกล้อเพื่อให้ยันนะครับ ช่วยยันช่วยรองนะ แต่เพลาหลังไม่ได้ต่ออยู่แล้ว แต่เพื่อให้มันรับน้ำหนักช่วยครับขนได้เยอะดี แต่ไม้นี่นี่เขาเขาจะนิยมเอาไปทำฐานนะฮะ เอาทำไม